คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านสารคดี ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรง หรือยกย่องการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความเจ็บปวดของการเลิกยา หรือภาพอันน่าหดหู่ที่เราเห็นกันตามหน้าข่าว เราต้องทำความเข้าใจจุดเริ่มต้นของมันก่อน เราต้องเข้าใจศัตรูที่เรากำลังจะพูดถึงให้ถ่องแท้เสียก่อนว่าทำไมสารเคมีเม็ดเล็ก ๆ หรือเกล็ดใส ๆ เพียงแค่นิดเดียว ถึงมีอำนาจเหนือจิตใจของมนุษย์ได้มากมายขนาดนั้นทำไมคนดีๆ คนหนึ่งถึงยอมแลกทุกอย่างในชีวิต ทั้งครอบครัว หน้าที่การงาน หรือแม้แต่ศักดิ์ศรี เพียงเพื่อแลกกับมัน คำตอบมันซ่อนอยู่ในระบบชีววิทยาของพวกเราเองครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของกับดักที่เรียกว่า สวรรค์จอมปลอม ทันทีที่สารเมทแอมเฟตามีน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ายาบ้า เข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม มันจะเดินทางผ่านกระแสเลือดพุ่งตรงเข้าไปสู่สมองส่วนกลางอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่วินาที เป้าหมายของมันคือระบบให้รางวัลของสมอง หรือ reward system โดยปกติแล้ว ระบบนี้มีหน้าที่หลั่งสารเคมีแห่งความสุขที่ชื่อว่าโดปามีน เมื่อเราทำกิจกรรมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น การกินอาหารอร่อยๆ การได้พักผ่อน หรือการมีเพศสัมพันธ์ ธรรมชาติสร้างกลไกนี้ขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์รู้สึกดี และอยากทำสิ่งเหล่านั้นซ้ำเพื่อความอยู่รอด แต่ยาบ้ามันคือการโกงข้อสอบของธรรมชาติครับ เมื่อมันเข้าไปถึงสมอง มันไม่ได้แค่กระตุ้นให้หลั่งโดปามีนออกมาตามปกติ แต่มันไปบังคับให้สมองเทสารความสุขที่มีอยู่ออกมาทั้งหมดในคราวเดียว และบล็อกไม่ให้สารเหล่านั้นถูกดูดซึมกลับ นักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบว่า ความสุขจากการกินอาหารอาจทำให้โดปามีนเพิ่มขึ้นประมาณ 50%เซ็กส์อาจจะเพิ่มขึ้น 100%แต่ยาบ้ามันสามารถถีบระดับโดปามีนให้พุ่งสูงขึ้นไปถึง 1,000%หรือมากกว่านั้นในทันที ในวินาทีนั้น ผู้เสพจะรู้สึกถึงความตื่นตัวอย่างขีดสุด ความเหนื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้ง รู้สึกมั่นใจในตัวเองแบบผิดมนุษย์มนา รู้สึกว่าตัวเองเก่ง ฉลาด และมีพลังวังชาล้นเหลือ เหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ นี่คือช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดครับ เพราะสมองจะจดจำความรู้สึกนี้ไว้อย่างแม่นยำ มันจะบันทึกว่าสิ่งนี้คือความสุขสูงสุดที่หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วในโลกความจริง แต่นั่นคือภาพลวงตาครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คือสมองกำลังถูกปล้น ในขณะที่ผู้เสพกำลังรู้สึกถึงพลังอำนาจ สมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่คิด วิเคราะห์ และแยกแยะผิดชอบชั่วดีกำลังเริ่มทำงานบกพร่อง ส่วนสมองส่วนสัญชาตญาณดิบ หรือส่วนที่ควบคุมความอยากกำลังเติบโตและมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับว่ายาบ้าได้เข้าไปยึดห้องนักบินในหัวของเรา มันถีบเอากัปตันที่มีสติสัมปชัญญะออกจากเก้าอี้ แล้วให้ปีศาจแห่งความโลภเข้ามาขับเครื่องบินแทน ช่วงเวลาแห่งความสุขล้นปรีนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นาน แต่มันนานพอที่จะเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานของสมองไปตลอดกาล สมองที่เคยสั่งการว่าเราต้องการอาหารเพื่ออยู่รอด จะเริ่มถูกเขียนทับด้วยชุดคำสั่งใหม่ ที่น่าสะพรึงกลัวว่า เราต้องการยาเพื่ออยู่รอด และเมื่อฤทธิ์ของความสุขจอมปลอมนี้ค่อยๆ จางหายไป สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า แต่มันคือจุดเริ่มต้นของนรกที่แท้จริง เมื่อสมองที่เคยชินกับโดปามีนระดับมหาศาล ต้องกลับมาสู่สภาวะปกติที่แห้งผาก ร่างกายจึงเริ่มประท้วง และนั่นนำไปสู่บทต่อไปของวงจรนี้ จุดดิ่งพสุธา
กฎฟิสิกส์บอกเราว่า อะไรที่ขึ้นไปสูงมากๆ เวลาตกลงมามันย่อมเจ็บปวดเสมอ กฎข้อนี้ใช้ได้ดีทีเดียวกับกลไกของสมองคนติดยา หลังจากช่วงเวลาแห่งความสุขล้นทะลักในบทที่แล้วผ่านพ้นไป เมื่อสารเคมีในยาบ้าเริ่มหมดฤทธิ์ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เรียกว่าการกลับสู่สภาวะปกติ แต่มันคือการร่วงหล่นลงสู่ก้นเหวที่ลึกกว่าเดิม หรือที่เราเรียกกันในภาษาทางการแพทย์ว่า ระยะ crash หรืออาการน็อกยานั่นเองครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าสมองของคุณคือโรงงานผลิตความสุข ที่ถูกบังคับให้เดินเครื่องผลิตสินค้าล่วงหน้าของทั้งเดือนออกมาขายหมดเกลี้ยงภายในคืนเดียว ผลที่ตามมาคือสต็อกของหมดครับ โรงงานว่างเปล่า สารโดปามีนที่ควรจะมีไว้ใช้สำหรับชีวิตประจำวัน แห้งเหือดไม่เหลือหลอ ในช่วงเวลานี้ ผู้เสพจะเปลี่ยนสภาพจากคนที่เคยมั่นใจ มีพลัง หลิงโลด กลายเป็นคนละคน ร่างกายที่ถูกวิ่งใช้งานหนักเกินขีดจำกัด จะปิดสวิตช์ตัวเองทันที ผู้เสพอาจจะนอนหลับยาวนานติดต่อกัน 24-48 ชั่วโมง หรือบางรายอาจนานกว่านั้น เหมือนคนตายทั้งเป็น ปลุกไม่ตื่น ไม่กิน ไม่ดื่ม ร่างกายพยายามจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างบ้าคลั่ง แต่ความน่ากลัวที่แท้จริง มันเริ่มขึ้นตอนที่พวกเขาลืมตาตื่นขึ้นมาครับ โลกที่พวกเขามองเห็นหลังจากตื่นมา จะกลายเป็นโลกสีเทาที่ไร้ชีวิตชีวาอย่างสิ้นเชิง ภาวะนี้เรียกว่า dysphoria หรือความรู้สึกไม่เป็นสุขอย่างรุนแรง มันไม่ใช่แค่ความเศร้าแบบอกหัก แต่มันคือความรู้สึกว่างเปล่า เหมือนวิญญาณหายไปจากร่าง ไม่มีความกระตือรือร้น หงุดหงิดง่าย วิตกกังวล และหวาดระแวง ทุกอย่างรอบตัวดูน่ารำคาญและเป็นศัตรูไปหมด และนี่แหละครับ คือกับดักที่ร้ายกาจที่สุดของวงจรนี้ ในสภาวะที่สมองแห้งแล้งและเจ็บปวดทรมาน เสียงกระซิบจากปีศาจในหัวจะเริ่มทำงานอีกครั้ง ครั้งนี้มันไม่ได้ชวนให้เสพเพื่อให้สนุกหรือเป็นยอดมนุษย์เหมือนครั้งแรกแล้ว แต่มันบีบคั้นให้ต้องเสพเพียงให้รู้สึกปกติอีกครั้ง เพื่อให้ความทรมานนี้หายไป เพื่อให้ลุกจากเตียงได้ เพื่อให้มีแรงไปทำงาน
นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่วนลูปกลับไปเสพซ้ำ หรือที่เรียกว่า binge cycle เสพ ถอน เสพ ถอน วนเวียนไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายจะพังทลาย หรือเงินจะหมด หรือถูกจับกุม แต่ถ้าหากมีใครสักคนที่ในนาทีแห่งความทรมานนั้น เขาเกิดฉุกคิดขึ้นมาได้ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างมาเขย่าสติ ให้เขาตัดสินใจว่าจะหยุดวงจรอุบาทนี้ นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่แท้จริง การตัดสินใจที่ต้องแลกมาด้วยความกล้าหาญมหาศาล เพื่อก้าวเข้าสู่บทต่อไป บทที่เรียกว่า จุดแตกหัก ในวังวนของนรกที่หมุนวนซ้ำไปซ้ำมา ระหว่างความสุขจอมปลอมและความทุกข์ทรมานที่แสนสาหัส มันดูเหมือนไม่มีทางออก แต่สำหรับทุกคนที่เดินออกมาจากจุดนั้นได้ มันมักจะมีวินาทีหนึ่งเสมอ วินาทีที่โลกทั้งใบหยุดหมุน และความเป็นจริงกระแทกหน้าเข้าอย่างจัง เราเรียกวินาทีนั้นว่า จุดต่ำสุดหรือ rock bottom ครับสำหรับบางคน จุดต่ำสุดอาจมาในรูปแบบของเสียงไซเรน และกุญแจมือเย็นเฉียบที่ข้อมือสำหรับบางคน มันคือภาพสะท้อนในกระจกที่ผอมโซจนจำตัวเองไม่ได้ หรือเลือดที่ไหลออกมาพร้อมกับอาการไออย่างรุนแรง แต่สำหรับอีกหลายคน จุดเปลี่ยนที่ทรงพลังที่สุด มักมาจากน้ำตาของคนที่รักเขาที่สุด มีเรื่องเล่าจากเคสจริงเคสหนึ่ง เขาเล่าว่าวันที่เขาตัดสินใจเลิก ไม่ใช่วันที่เขาเกือบตาย แต่เป็นวันที่ลูกสาวตัวน้อยเดินเข้ามาหา ขณะที่เขากำลังเมายา แล้วถามด้วยความไร้เดียงสาว่า พ่อมองเห็นหนูไหม คำถามง่ายๆนั้นเหมือนเข็มพันเล่มที่ทิ่มแทงหัวใจ มันปลุกสติที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาว่า เขากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่ามากกว่ายาบ้าไป นั่นคือความเป็นมนุษย์และครอบครัว แต่นาทีที่ตัดสินใจว่า พอแล้วจะเลิกแล้ว มันไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความกลัวรูปแบบใหม่ ความกลัวที่ว่า ถ้าขาดมันไป ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้ไหม ความกลัวที่ว่า ความเจ็บปวดที่กำลังจะตามมา มันจะโหดร้ายแค่ไหน สมองส่วนที่ติดยาจะเริ่มเล่นสงครามจิตวิทยาทันที มันจะสร้างข้ออ้าง108,009ขึ้นมาต่อรอง ขออีกแค่เม็ดเดียวเพื่อส่งท้าย หรือพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม วันนี้ไม่พร้อม นี่คือด่านแรกของสงครามที่หลายคนพ่ายแพ้ และล้มเลิกความตั้งใจไปตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม แต่ถ้าใครก็ตามที่กัดฟันแน่น ก้าวข้ามความกลัว และกล้าที่จะหักดิบ ปฏิเสธเสียงกระซิบนั้น แล้วเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการถอนพิษยา เขาคนนั้นกำลังจะได้พบกับบททดสอบที่โหดหินที่สุดในชีวิต ประตูสู่นรกขุมที่ลึกที่สุดกำลังเปิดออก เพื่อต้อนรับผู้กล้าที่คิดจะท้าทายมัน และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน 72 ชั่วโมงแรก หลังจากคำว่า เลิก ยินดีต้อนรับสู่ 72 ชั่วโมงที่ยาวนานเหมือน 72 ปีครับ ถ้าหากช่วงจุดดิ่งคือการตกเหว ช่วง 3 วันแรกของการหักดิบเลิกยา ก็คือการตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาจากเหวนนั้นด้วยมือเปล่า โดยมีก้อนหินถล่มลงมาใส่ตลอดเวลา ในทางการแพทย์เราเรียกช่วงนี้ว่า ระยะถอนพิษเฉียบพลัน acute withdrawal ซึ่งมักจะเริ่มแสดงอาการชัดเจนภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากเสพครั้งสุดท้าย สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือปฏิกิริยาย้อนกลับของร่างกายครับ ท่านผู้ฟังลองนึกภาพสปริงที่ถูกกดเอาไว้แน่น ๆ มาเป็นเวลานานนะครับ ยาบ้ามันกดความหิว กดความง่วง กดความเจ็บปวดเอาไว้ พอเราเอามือออกหรือหยุดยา สปริงตัวนั้นมันจะเด้งผึงกลับมาอย่างรุนแรง ผู้เลิกยาจะเผชิญกับอาการหิวโซ เหมือนเปรตขอส่วนบุญ พวกเขาจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินเหมือนคนไม่เคยกิน เพราะร่างกายที่ขาดสารอาหารมานานกำลังทวงคืนพลังงาน ตามมาด้วยอาการหลับเป็นตาย บางคนหลับข้ามวันข้ามคืน ปลุกยากมาก แต่เป็นการหลับที่ไม่สนิท เต็มไปด้วยฝันร้ายที่สมจริงจนแยกไม่ออก แต่ความทรมานทางกายพวกนี้ยังเทียบไม่ได้เลยกับความทรมานทางใจ ในช่วง 3 วันนี้ ระดับสารเคมีในสมองจะปั่นป่วนถึงขีดสุด ความอยากยาหรือ craving จะพุ่งสูงขึ้นเป็นระลอกลอก เหมือนคลื่นสึนามิ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอยากแบบเราอยากกินขนมนะครับ แต่มันคือความรู้สึกจำเป็นต้องมี เหมือนคนจมน้ำที่ต้องการอากาศหายใจ ผู้ป่วยหลายคนเล่าตรงกันว่า มันมีความรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ตามตัว คันยุบยิบในกระดูก ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อเหมือนคนถูกซ้อม และอารมณ์จะแปรปรวนอย่างรุนแรง เดี๋ยวร้องไห้ฟูมฟาย เดี๋ยวเกรี้ยวกราดทำลายข้าวของ สมองส่วนเหตุผลแทบจะหยุดทำงาน เหลือแต่สัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ตะโกนก้องว่า เอามันมา เอาใส่ร่างกายเดี๋ยวนี้ นี่คือช่วงเวลาวัดใจที่ญาติพี่น้องต้องเข้มแข็งที่สุดครับ เพราะผู้เลิกยาจะดูน่าสงสารที่สุด และน่ากลัวที่สุดในเวลาเดียวกัน หากผ่าน 3 วันนี้ไปไม่ได้ ก็คือจบเห่ ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ แต่ถ้าใครกัดฟันผ่าน 72 ชั่วโมงนรกนี้ไปได้ อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เพราะศัตรูตัวต่อไปกำลังรออยู่ ศัตรูที่มองไม่เห็นตัวตน แต่ทำให้คนเสียสติมันนักต่อนักแล้ว มันคือภาพลวงตา ถ้าหากความเจ็บปวดทางกายใน 3 วันแรกคือบททดสอบความอดทน สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือบททดสอบสติสัมปชัญญะครับ เมื่อสมองที่เคยชินกับระดับสารเคมีที่สูงปรี๊ดถูกกระชากลงมาสู่จุดต่ำสุด บวกกับความอ่อนเพลียจากการอ่อนนอนสะสมมานาน ระบบประมวลผลภาพและเสียงของสมองจะเริ่มรวนครับ สิ่งนี้ทางการแพทย์เรียกว่า โรคจิตจากสารกระตุ้น Stimulant Induced Psychosis ซึ่งอาการจะคล้ายคลึงกับผู้ป่วยโรคจิตเภทอย่างน่าตกใจ อาการแรกที่พบบ่อยและทรมานที่สุด คืออาการทางผิวหนังที่เรียกว่า formication หรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า meth mites ครับ ผู้เลิกยาจะรู้สึกเหมือนมีแมลงตัวเล็กๆ หรือหนอนไต่ยุบยิบอยู่ใต้ผิวหนัง มันสมจริงมากจนหลายคนทนไม่ไหว ต้องเกา เกาจนเลือดซิบ หรือบางรายถึงขั้นใช้อุปกรณ์แหลมคม พยายามแคะเอาแมลงในจินตนาการนั้นออกมา นี่คือสาเหตุที่เรามักเห็นแผลเวอะหวะตามแขนขาของผู้เสพยาหนักๆ ต่อมาคือ ปีศาจทางสายตาและเสียงครับ ในมุมมืดของห้อง พวกเขาอาจเห็นเงาดำเคลื่อนไหว เห็นตำรวจบุกเข้ามา หรือเห็นคนที่รักถือมีดจะเข้ามาทำร้าย หูจะเริ่มแว่วเสียงกระซิบ เสียงด่าทอ หรือเสียงไซเรนที่ไม่มีอยู่จริง สมองจะเริ่มปั้นเรื่องราวขึ้นมาเองว่า ทุกคนกำลังจ้องทำร้ายฉัน ตำรวจกำลังล้อมบ้าน หรือภรรยาแอบวางยาพิษในอาหาร ภาวะหวาดระแวงหรือพารานอยอันนี้แหละครับ คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะในมุมมองของเขา สิ่งที่เขาเห็นคือความจริง 100%เขาไม่ได้บ้า เขาแค่กำลังป้องกันตัว และนั่นคือสาเหตุของโศกนาฏกรรมหลายครั้งที่เราเห็นในข่าว การจับตัวประกัน การทำร้ายคนในครอบครัว มันเกิดจากความกลัวสุดขีดในโลกสมมุติที่ยาบ้าสร้างขึ้น ช่วงเวลานี้ญาติหรือผู้ดูแลต้องระวังตัวสูงสุดครับ ห้ามโต้เถียง ห้ามท้าทาย แต่ต้องพยายามดึงเขากลับสู่ความสงบ และหากอาการรุนแรงมาก การพึ่งพาจิตแพทย์และยาระงับอาการทางจิตคือทางออกเดียว เพื่อประคองให้เขาผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเองหรือใคร และเมื่อพายุแห่งภาพลวงตาสงบลง เมื่อแมลงใต้ผิวหนังหายไป และเสียงกระซิบเงียบลง สิ่งที่เหลือทิ้งไว้คือซากปรักหักพังของระบบประสาทที่เสียหายยับเยิน ความสามารถในการมีความสุขของเขาอาจจะสูญหายไปเป็นเวลานานแสนนาน หลายคนเข้าใจผิดว่า เมื่อผ่านช่วงลงแดง หรือถอนพิษยาในช่วงแรกมาได้แล้ว ทุกอย่างจะจบ คนคนนั้นจะหายเป็นปกติ happy มีความสุขเหมือนเดิม แต่ความจริงที่น่าเศร้าคือ สงครามมันเพิ่งจะจบแค่ครึ่งแรกครับ เมื่อพายุอารมณ์คลุ้มคลั่งสงบลง เมื่อภาพหลอนจางหายไป สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความเงียบงันที่น่ากลัวกว่าเดิม ทางการแพทย์เรียกภาวะนี้ว่า anhedonia หรือภาวะสิ้นยินดีครับ จำเรื่องโรงงานผลิตโดปามีนในบทแรกได้ไหมครับ หลังจากที่ยาบ้าบังคับให้โรงงานเดินเครื่องจน overload มานานหลายเดือน หลายปี ผลที่ตามมาคือเครื่องจักรพังครับ ตัวรับสัญญาณความสุขในสมองถูกทำลายเสียหาย หรือปิดการทำงานลงเพื่อป้องกันตัวเอง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับคนที่เคยฟังเพลงร็อก เปิดลำโพงดังสนั่นหูแตกมาตลอด จู่ๆมาฟังเสียงนกร้องธรรมชาติ เขาจะไม่ได้ยินอะไรเลยครับ ผู้ที่อยู่ในระยะฟื้นฟูนี้จะมองโลกเป็นสีเทาหม่นหมอง กินข้าวก็ไม่อร่อย ดูหนังตลกก็ไม่ขำ มีเซ็กส์ก็ไร้อารมณ์ ชนะลอตเตอรี่ก็เฉยเฉยๆ พวกเขาไม่ได้เศร้าฟูมฟายนะครับ แต่พวกเขารู้สึกอะไรไม่ได้เลยต่างหาก ความเฉยชาที่กัดกินหัวใจนี่แหละครับ คือสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนกลับไปเสพซ้ำหลังจากเลิกมาได้ตั้งหลายเดือน ไม่ใช่เพราะเขายังอยากเมายานะครับ แต่เขาแค่อยากกลับมารู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่อีกครั้ง เพราะความว่างเปล่ามันทรมานยิ่งกว่าความเจ็บปวดเสียอีก นอกจากเรื่องอารมณ์แล้ว สมองส่วนความคิดความจำ cognitive function ก็เสียหายยับเยินเช่นกัน หลายคนกลายเป็นคนขี้ลืม สมาธิสั้น ตัดสินใจเรื่องง่าย ๆ ไม่ได้ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่แรมเสีย ประมวลผลช้าไปหมด อาการเหล่านี้รวมเรียกว่า PAW Post Acute Withdrawal Syndrome หรืออาการถอนยาเรื้อรัง ซึ่งอาจกินเวลายาวนานตั้งแต่ 6 เดือน ไปจนถึง 2 ปี กว่าที่ระบบสมองจะค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเอง ให้กลับมาผลิตและรับรู้ความสุขได้ตามปกติ มันคือช่วงเวลาแห่งการรอคอยที่แสนยาวนาน เหมือนคนเดินข้ามทะเลทรายที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ต้องใช้ความอดทนและกำลังใจมหาศาลจากคนรอบข้าง เพื่อที่จะเชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่ง ฝนจะตก และดอกไม้ในใจจะกลับมาบานได้อีกครั้ง และข่าวดีก็คือ ธรรมชาติให้โอกาสเราเสมอครับ สมองของมนุษย์มีความมหัศจรรย์ที่เรียกว่าการยืดหยุ่น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่บทสุดท้ายของเรา ชัยชนะที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้เห็นความน่ากลัวของยาเสพติดที่ทำลายล้างความเป็นมนุษย์ไปจนเกือบหมดสิ้น แต่ในบทสุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนจดจำคำคำหนึ่งไว้ให้ขึ้นใจครับ คำนั้นคือ โอกาส แม้สมองจะถูกทำลายไปมากเพียงใด แต่งานวิจัยทางประสาทวิทยายืนยันชัดเจนครับว่า สมองของมนุษย์มีความสามารถในการซ่อมแซมและสร้างใหม่ หรือ neuroplasticity หากผู้เลิกยาสามารถหยุดเสพได้อย่างเด็ดขาด และดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เส้นใยประสาทใหม่ๆ จะค่อยๆ งอกงามขึ้นมาทดแทนส่วนที่เสียหาย แต่มันไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ชั่วข้ามคืนครับ ชัยชนะในสงครามนี้ไม่ใช่การปักธงประกาศอิสรภาพเพียงครั้งเดียวแล้วจบกัน แต่มันคือการตื่นมาสู้ใหม่ในทุกๆเช้า สู้กับความทรงจำเก่าๆ สู้กับสิ่งเร้าเดิมๆ และสร้างความสุขใหม่ๆ ขึ้นมาทดแทน ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเลิกยาหลายคนบอกเคล็ดลับที่คล้ายกันว่า การหยุดยาเป็นแค่ 10%ของงานทั้งหมด อีก 90%คือการเปลี่ยนชีวิต พวกเขาต้องพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ ทิ้งเพื่อนกลุ่มเดิม แล้วหันมาเสพติดสิ่งใหม่ที่ดีต่อใจแทน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่หลั่งสารเอนดอร์ฟิน การทำงานศิลปะ การปลูกต้นไม้ หรือการได้รับความรัก ความเข้าใจจากครอบครัว สิ่งเหล่านี้คือ ยาใจที่จะค่อยๆ เติมเต็มหลุมดำในสมองให้ตื้นเขินขึ้น สงครามในใจครั้งนี้ไม่มีใครชนะได้ด้วยตัวคนเดียว หากวันนี้คนใกล้ตัวของคุณกำลังต่อสู้อยู่ในสนามรบนี้ โปรดอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวเขา ความเข้าใจ การให้อภัย และโอกาส คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่คุณจะมอบให้เขาได้ และสำหรับใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ และกำลังติดอยู่ในวังวนนั้น ผมอยากบอกคุณว่ามันยังไม่สายเกินไป ร่างกายของคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด จิตใจของคุณนักสู้กว่าที่คุณรู้ ยอมรับความจริง ขอความช่วยเหลือแล้วก้าวออกมาเถอะครับ เพราะโลกใบนี้ยังมีความสุขของจริง รอให้คุณกลับมาสัมผัสอีกมากมาย สำหรับวันนี้ผมอะบู๋ยต้องขอลาไปก่อน หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นวัคซีนคุ้มกันใจให้ทุกคน สวัสดีครับ